ถุนตุลกุมนะคะคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนะคะครึ่งเดือนหลังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะว่าพลังงานมันจะเป็นยังไง แต่ว่าก่อนอื่นใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ฝากด้วยนะคะ หรือใครอยากกด Super Thanks ก็ได้ ส่วนใครอยากได้หนังสือ Manifest หรือสมุด Manifest 369 นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ มาขอดูพลังงานของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ขอดูพลังงานของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ความรู้สึกนึกคิดของตัวคุณอะไรอย่างเงี้ยว่ามันเป็นยังไงเนาะในครึ่งเดือนหลัง ไพ่ใบแรกเป็น5ดาบค่ะ มีไพ่ The Chariot เนาะมีไพ่8ดาบ ตุ๊กว่าคุณยังยึดอยู่กับสเปคเดิมๆหรือความชอบในแบบเดิมๆอยู่ในช่วงเวลานี้ คือสำหรับชาวธาตุลมเองเนี่ยไพ่คุณยังเป็นไพ่ของพลังงานของคนที่รู้สึกพ่ายแพ้กับบางความสัมพันธ์หรือบางอย่างอะเหมือนบางคนอาจจะตุ๊กว่าถ้าถามว่าช่วงนี้คุณรู้สึกยังไงก่อนแล้วกันนะ ถ้าถามว่าช่วงนี้พลังงานคุณมันเป็นยังไงอะตุ๊กว่าคุณมีความเหน็ดเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณมักจะเจอกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยยั่งยืนสักเท่าไหร่ คือเหมือนเป็นการคบแบบ short term มากๆแบบสั้นๆแบบบางทีไม่ถึงปีก็เลิกลา หรือบางทีแบบ3เดือนก็เลิกลาอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณมีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ๆเยอะ แต่ว่ามันไม่มีความรักครั้งไหนที่มันแบบ success เลยอะแล้วก็จะพูดยังไงดีอะอาจจะติดพูดคำนี้บ่อยเนี่ยนะ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าคุณน่ะเหมือนรู้สึกถูกตัวเองครอบงำกับความคิดในแบบเดิมๆอยู่แหมไพ่เป็น The Empress ค่ะ คือหลายๆคนเลยนะ คุณเป็นคนที่มีดีในตัว คือถ้าไม่ได้หน้าตาดีก็เป็นคนที่มีความรู้ความคิดความอ่านดี แต่ว่ามันไม่ค่อย lucky in love สักเท่าไหร่อะเนาะแล้วก็ ตุ๊กว่าเวลาคุณรักใครคุณอาจจะมีความฝังใจหรือความอะไรแบบนี้คือถ้าพูดง่ายๆอ่ะพลังงานของตัวชาวธาตุลมเองในช่วงเวลานี้เอาแค่ทุกๆอย่างในชีวิตแค่ไม่ใช่เรื่องความรักมันหมายถึงคุณอาจจะเป็นคนที่ยึดติดกับบางอย่างแต่ว่าถ้าคุณบอกคุณไม่ใช่คนยึดติดนะมีสิ่งหนึ่งคือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบอยู่กับบ้าน หรือเป็นคนที่ชอบอยู่กับที่เดิมๆเช่นถ้าเป็นสายชอบเที่ยวก็คือ เที่ยวอยู่งั้นอะแบบเที่ยวกลางคืนหรือบางคนแบบชอบเที่ยวคือชอบทำอะไรด้วยตัวเองหรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มันเป็นไพ่ของคนที่ เวลาทำอะไรหรือเวลาได้มีความสัมพันธ์มักจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของหรือมีอะไรอยู่แล้วอะเหมือนตูจะบอกพูดว่าไงดีคุณเหมือนไม่ค่อยอิสระในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่อะมันเหมือนกับว่า บางคนนะคุณอาจจะเป็น LGBT ก็ได้มันเลยทำให้คุณรู้สึกความรักคุณมันอาจจะไม่ work ไม่สมหวังเพราะว่าด้วยเพศสภาพของเราหรือบางคนคุณอาจจะที่มันไม่ work เพราะว่าเรายังไม่สวยพอไม่หล่อพอหรืออะไรแบบนี้คุณยังมีความคิดยึดติดเดิมๆอะไรของคุณอยู่นะคะ อย่างนั้นตุ๊กขอดูตัวคุณหน่อยขอดูในเรื่องความรักอย่างเดียวหน่อยค่ะเดือนนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณไหมคะเดือนนี้สำหรับชาวธาตุลม โอ้ไพ่มีความคิดเนาะ ทั้งนั้นเลยอะ ไพ่ชาวธาตุลมอะเป็นไพ่ของคนที่ช่วงเวลานี้มีความคิดที่สับสนในตัวเองมากๆค่ะ เอาดีไม่เอาดีทำดีไม่ทำดีมีคนเข้ามาจีบก็จะแบบรักดีไม่รักดีเป็นคนดูเหมือนจะเป็นคนที่มีเหตุผลสูงแต่ว่าไม่มีเหตุผลเลยตุ๊กว่าเป็นคนที่มีเหตุผลแบบคิดเยอะอย่างเดียวแต่ว่าเหตุผลนั้นมีแต่น้ำๆไม่ใช่เหตุผลเนื้อๆแล้วก็เป็นคนที่วิเคราะห์อะไรเยอะจนเกินไปแล้วก็ กับในเรื่องความรักอะคุณไม่ค่อยเปิดใจขนาดนั้นหรือกล้าลองขนาดนั้นน่ะตุ๊กว่านะเหมือนจะแบบมันต้องชัวร์ก่อนมันต้องใช่ก่อนดูเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบางคนอาจจะเป็นคน conservative ดูหัวโบราณไปเลยแต่ว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วก็ ไม่ใช่อ่ะตุ๊กว่า ถ้าในเรื่องความรักอะตุ๊กว่าความรู้สึกของคุณมันค่อนข้างดูย้อนแย้งค่ะ แล้วก็ บางครั้งก็แบบอยากอยู่กับตัวเองบางครั้งก็มีแฟนก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ดูสับสนนะก็ดูสับสนแล้วก็เอาเข้าจริงๆแล้วชาวธาตุลมเองอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าจริงๆคุณอาจจะไม่ได้สามารถรักใครได้มากขนาดนั้น หรือว่ารู้สึกว่า เรื่องความรักมันเป็นเรื่องไกลตัว คิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นะขอดูให้หมดก่อน คือตุ๊กว่า คือชาวธาตุลมเองอะพอเปิดมาตั้งแต่เมื่อกี้และตั้งแต่หัวข้อพลังงานและจนมาตอนนี้ ตุ๊กแค่รู้สึกว่าลมเนี่ยรู้สึกด้วยตัวของตัวเองว่าในช่วงพฤษภานะ บางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยนี่มันเป็นเดือนที่เราแบบ อยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าเดือนที่เราอยากทำอะไรกับตัวเองหรือเปล่าหรือเป็นเดือนที่แบบว่าเราแบบ รู้สึกว่าการมีคู่มันไม่ work หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะมากกว่าแล้วก็ตุ๊กคิดว่าคุณค่อนข้างที่จะฝังหัวว่าคุณไม่ใช่คนโชคดีในเรื่องของความรักเราไม่มีโอกาสที่จะโชคดีได้หรือบางคนอาจจะคิดว่า ใครอ่ะจะมาชอบเราอ่ะเราไม่ใช่คนสวยเราไม่ใช่คนหล่ออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้มากกว่าตุ๊กอะไม่ค่อยเห็นแบบ action การกระทำอะไรของคุณหรือการไปออกเดทหรือการแบบได้ทำอะไรในเชิงความรักแต่มันจะเป็นเชิงความคิดให้มันผ่านไปในแต่ละเดือนให้มันผ่านไปในแต่ละช่วงอ่ะหรือบางคนอาจจะคิดแบบนี้คิดเอาผ่านมาอีกทีเอา4ปีแล้วยังไม่มีแฟนสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความคิดแบบนี้มากกว่านะคะ ลมดูไม่ค่อยมีอะไรในเรื่องของความรักอะดูแบบ ดูไม่อะไรเลยอะคือเหมือนจะพูดอะไรไม่ใช่ไม่อะไรเลยก็ไม่ใช่อยากมีความรักแหละแต่ไม่ทำไม่ action นะ ขอดูหน่อยค่ะว่าจะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์กับ ชาวธาตุลมไหม ไพ่ The Chariot ค่ะเอาจริงๆตุ๊กว่ามีคนเข้ามานะเขาอาจจะเป็นคนแบบทางโลกออนไลน์ได้หมดอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นคนที่แบบ แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเขาอาจจะไม่ใช่คนที่เราแบบว่าสเปคเราอะค่ะบางคนอาจจะแบบแนว LL เอินๆมีคนได้คุยได้อะไรแบบเนี้ยได้เจออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าไปต่อได้ไหมคุณก็ยังรู้สึกแบบ เขายังไม่ใช่อะเขายังแบบ เขายังไม่สวยพอเขายังไม่หล่อพอโปรไฟล์เขายังไม่ดีเลยอะเฮ้ยเขาโสดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนเราเป็นคนแบบ หาเหตุผลให้กับความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ที่เข้ามาในชีวิตเราเสมอว่ามันดีจริงไหมหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไพ่เป็น10เหรียญค่ะ Temperance ตุ๊กรู้แหละ คนที่จะเข้ามาคนนี้ตุ๊กว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่จริงจังนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว บางคนเขาค่อนข้างชัดเจนว่าเขา แคร์ในเรื่องของคุณภาพมากกว่า แบบ ความรู้การกระทำหรือความรู้สึกจะมันก็ไม่ใช่คือตุ๊กว่าเขาแคร์คุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าแคร์อะไรที่แบบในเรื่องปัจจัยภายนอกอะ คือถามว่ารักคนด้วยหน้าตาไหม first at love at first sight ก็เป็นไปได้ว่าก็หน้าตาดีก็ดีแต่ว่าถ้าหน้าตาไม่เป็นอะไรหน้าตาไม่ดีเข้ามาตอนแรกอะมันจะต้องแบบทำให้เขารู้สึกว้าวได้อาจจะเช่นคำพูดเขาดูคนนี้ดูน่ารักจังคำพูดคุณดูน่ารักจังหรืออะไรแบบนี้นะคะ ตุ๊กจะบอกว่า มันมีแนวโน้มของ เอาจริงนะลมอะ เหมือนแบบ มีแฟนดีหรอ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ไม่มีใครเข้ามา ไม่มีก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ากลับมีคนเข้ามาที่มันชัดเจนมากๆว่า เขาเคยผ่านอะไรมาบ้าง เขาไม่ได้จะมาเข้ามาบังคับคุณนะ เขาแค่รู้สึกว่าอยากให้เราอยู่กันแบบคู่รักที่มีคุณภาพ เขาค่อนข้างชัดเจนและเป็นคนตรงไปตรงมา และเป็นคนที่พึ่งพิงพึ่งพาไว้ใจได้ เป็นคนดีคนหนึ่งเลยแหละ แต่ฉันไม่ใช่คนโรแมนติกนะ แล้วก็ฉันเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ความสัมพันธ์ครั้งนี้คือถ้ารักก็คือรักเลยอะชัดเจนอะให้เยอะให้ fulfill อะคือคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะเขาจะเป็นประมาณนี้เลย แล้วก็ เขาไม่ใช่คนที่ จะพูดยังไงดีวะ เขาไม่ใช่คนที่จะทำร้ายความรู้สึกคนอื่น แต่ว่าเขาก็เป็นคนที่มีความดราม่า คนคนนี้มีความดราม่า อาจจะอย่างหนึ่งเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณสังเกตนะ เขาอาจจะเป็นคนที่โพสอะไรเว่นเวอร์อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่พูดอะไรเว่นเวอร์ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย เป็นไปได้ คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณ แล้วก็แต่ว่ามีความจริงใจ มีความใจดี มีความ รู้สึกว่าชอบคุณก็บอก มีความรู้สึกอยากคุยเล่นกับคุณก็คุย อยากทำอะไรกับคุณก็แบบจริงจังอะไรแบบเนี้ย เขาจะเป็น feel นั้น ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของชาวธาตุลมที่จะได้เจอคนที่ สามารถทำให้ความสัมพันธ์ที่มันเคยเป็น short term หรือไม่สมหวังของคุณก่อนหน้านี้มันสมหวังได้ แต่ว่าใดๆเลยก็อยู่ที่ชาวธาตุลมเองค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พอเขาเข้ามาแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ตรงสเปคเราอะ ตั้งแต่แรกอาจจะเขาไม่หล่อเขาไม่สวย เขาโปรไฟล์บางอย่างอะไรเงี้ยแต่แค่นิสัยดีแล้วมีความจริงใจอย่างเดียวมันอาจจะไม่ตอบชาวธาตุลมหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือบางอย่างอาจจะแบบโอ้เป็นคนหล่อเลยแต่ฉันรู้สึกคนหล่ออันตรายอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะรู้สึกแบบเนี้ย มันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้คือถ้าพูดกันตรงๆตุ๊กคิดว่าลมเนี่ยตั้งแง่ไว้ก่อนว่าคนที่จะเข้ามาคนนี้ เขาจะต้องมีบางอย่างที่ไม่ดีเขาถึงหลุดมาหาเราคือคนดีๆไม่เคยหลุดมาหาเราเลยนะแต่คนนี้เขาเป็นคนดีอ่ะทำไมเขาหลุดมาหาเราอ่ะไม่ใช่แล้วฉันว่าเขาต้องหลอกลวงเราแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีฟีลแบบเนี้ยก่อนก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลลองเปิดใจก่อนนะลม มา ขอดูเอาคำของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ ขอดูเอาคำของลมหน่อยค่ะ แป๊บหนึ่งนะขอหยิบโทรศัพท์หน่อยเหมือนมีใครโทรมาเลย โอเค ได้มา2ใบเลย เอาคำของลมนะคะ ตุกว่ามีเกณฑ์ของการที่จะได้พูดคุยติดต่อสื่อสารหรือได้แบบลองเปิดใจให้กับใครบางคนที่เข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้นะคะ ไม่ใช่คนเก่าๆ คนเดิมๆ แต่อาจจะเป็นคนที่แบบ ก็ไม่ได้เชิงเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรอ่ะ คือจะเรียกคนคนนี้ว่าคนเก่าไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่เคยมีความรู้สึกนึกคิดอะไรในเรื่องของความรักกับคุณ แต่ว่าเขาจัดอยู่ในแขนงของคนรู้จักหรืออะไรแบบนี้ มีเกณฑ์เป็นไปได้ อาจจะเป็นคนที่เราคุยกันทางโซเชียลหรืออะไรเงี้ย ได้ มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ดูเพิ่มให้ดีกว่า มันก็ขึ้นนะว่าแบบมันเคยมีมิตรภาพซึ่งกันและกัน หรือมีเรื่องราวดีๆ หรือมีอะไรแบบ ด้วยกันน่ะ แล้วมันก็แบบห่างหายกันไปหรืออะไรเงี้ย คืออย่างหนึ่งเลยนะคะ ไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอะมิตรภาพหรือความสัมพันธ์เนี้ยของชาวธาตุลมที่มันกำลังจะก่อกำเนิดอะ มัน จะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการบริหารความสัมพันธ์ของตัวคุณด้วย ขึ้นอยู่กับเวลา ขึ้นอยู่กับการรอคอยของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมุติคุณเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย เขาก็ยังไม่ใช่ขนาดนั้น แต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่า ทำไมเขาไม่ขอฉันเป็นแฟนน่ะ เหมือนแบบ เฮ้ย ก็ไม่ได้ชอบเขานะ เขาก็ไม่ได้หน้าตาดีขนาดนั้น เขาไม่ได้ตรงสเปคขนาดนั้น แต่ว่าคุณกลับเอาไปพูดกับเพื่อนว่า เนี่ยคุยกันมา2อาทิตย์แล้ว ยังไม่เป็นแฟนสักทีอะไรเงี้ย ก็มันจะเป็นความงงๆว่าตกลงชอบหรือไม่ชอบเขาอะไรเงี้ย คือลมอ่ะมันจะมีความเป็นแบบเนี้ย ตุ๊กเลยจะบอกว่า ครึ่งเดือนหลังอ่ะ ตุ๊กว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะ แล้วคุณเป็นคนที่อดทนรอได้ และเป็นคนมีเหตุผลจริงๆ แบบที่คุณบอกคนอื่นว่าคุณคือคนที่มีเหตุผลน่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อได้ยาวๆ ไปต่อได้ไกลๆ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ฉันเป็นคนมีเหตุผลนะ ฉันแบบว่า ฉันต้องขอดูๆเขาไปก่อน แต่แบบอาทิตย์แล้ว 2 อาทิตย์ก็แล้ว คุณแค่รู้สึกว่า ทำไมอ่ะ เขาตกลงเขาจีบหรือไม่จีบ ตกลงเขาไม่ใช่หรือไม่ใช่ ถ้าเกิดเขาไม่ชัดเจน ฉันไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คือรอคอยไม่เป็นอ่ะ ถ้าลมรอคอยไม่เป็นก็ ความสัมพันธ์นี้ก็เซ y goodbye ค่ะ ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะ เพราะว่า นานๆทีจะมีคนดีๆที่จริงใจหลุดเข้ามาสักที แต่ว่า เรากลับรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ขาดอะไรบางอย่างไป มา โอ้ แม่ขอดูหน่อย อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกเลยมันเป็นไพ่ของธาตุไฟขึ้นมา คุณต้องเชื่อก่อนว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้จริงๆ และที่สำคัญตุ๊กว่าคุณไม่ต้องจัดการ คุณไม่ต้องคิดไปก่อนว่าคุณจะต้องให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้นแบบนี้ ไม่ต้องกำหนดเครือข่ายเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนลีด คือถ้าเขาชอบคุณน่ะ ก็ให้เขาเป็นฝ่ายที่ ใส่ความพยายามกับคุณให้เต็มที่ไปเลย มันจะดีมากกว่านะคะ โอเค นี่ไง Divine Masculine แล้วก็ไพ่ Luminosity จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วนะ ความสัมพันธ์เนี้ย ตุ๊กจะบอกว่าชาวธาตุลมเองอ่ะ อย่า วิตกกังวลไปว่ามันอาจจะเสียเวลาเสียโอกาส ตุ๊กจะบอกว่าบางอย่างถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ชอบอะไรตรงไหนคุณพูดได้ อย่างเช่นสมมุติคุณแบบ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้เป็นคนหน้าตาในแบบที่คุณชอบ แต่ถ้าเขาปรับเปลี่ยนก็พอได้อย่างเช่นการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบพูดคุยกับเขาหรือแนะแนวทางทริคอะไรให้กันและกันได้อะไรประมาณนี้นะคะไพ่บอกว่าจริงๆแล้วอ่ะข้อเสียของชาวธาตุลมที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้นั่นคือมันมีความเป็น divine masculine เยอะหรือมีความเป็นผู้นำหรือมีความแบบคุณอาจจะรู้สึกว่าก่อนอันนี้คุณถูก control ในความรักมาตลอดแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นเราเองก็ได้ที่ control ความรักให้มันเป็นแบบนั้น อย่างที่เขาพูดกันเนี่ยค่ะว่า เราคิดว่าคนอื่น toxic ใส่เราอ่ะจริงๆแล้วเรานี่แหละคือตัว toxic เลยอะไรแบบนี้มันจะเป็น feel แบบนี้ของชาวธาตุลมนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ตุ๊กจะบอกว่า เดือนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยชาวธาตุลมอะอย่าไป fix อะไรกับเวลาหรืออย่าไปคาดหวังว่า นั่นนี่นั่นเขายังไม่อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปอะไรงั้นปล่อยจอยเลยกับความสัมพันธ์ที่มันกำลังพัฒนาอยู่กำลังไปอยู่อะไรเงี้ยคนมีคู่เช่นเดียวกันนะคะก็ถ้าเขามีทำอะไรผิดพลาดก็ให้เขาแก้ไข ให้อภัยรู้จักให้อภัยอย่างเงี้ยมันจะดีมากคือถ้าไม่ตั้งแง่ตั้งแต่แรกอะ ตุ๊กคิดว่าความสัมพันธ์นี้ชาวธาตุลมอะมันจะยั่งยืนแล้วก็ หลายๆท่านนะความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้ตัวตนของคุณที่ชัดเจนหรือทำให้คุณรู้ว่าความรักจริงๆมันเป็นยังไงเลยนะคะก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะ